หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้าสู่พิธีเถราภิเษกนะครับเนี่ย ญาติโยมบ้านจิกดูนะครับ จะได้เถราภิเษกนะครับ พระผู้ใหญ่นะครับ เดินอยู่ด้านหน้านี่นะครับเนี่ย เด้อ หลวงพี่แดดนะครับ พร้อมด้วยพระอาจารย์เจ้าอธิการไฉนนะครับ ไฉนหรือสวัยครับ สวัยนะครับ โอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ ข้อมูลก็ถามมาตรงนี้นะครับเนี่ย เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาไปตราบนานแสนนานนะครับเนี่ย
มาไต้เทียนไว้เว้ย
มีน้ำแข็งบ่เนาะ เนาะ ใส่น้ำแข็งบ่เนาะ ใส่น้ำแข็งหลายๆ เด้อ จั่งบ่ฮ้อนเด้อ เด้อนะครับ เข้าสู่เถราภิเษกนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้เมตตานะครับ สรงน้ำก่อนนะครับ
โยมแม่ เอาโยมให้ตักน้ำให้พระนะ
เด้อนะครับ พระอาจารย์ไสวนะครับ พระเจ้าอธิการไสว พระอธิการไสวนะครับ แล้วก็หลวงพี่แดดนะครับ เด้อ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานี้นะครับ ไม่ได้ร้อนเฉพาะแดดนะครับ พื้นก็ร้อนนะครับเนี่ย เด้อ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ หลบเอา ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ
เอามาเด้อ ครูบา เข้ามาห้วย
กำลังมาอยู่ครับ
ไปยังหำ
นะครับ หาที่ยืนยากนะครับ พื้นร้อนนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้ามานะครับ อาศัยร่มเงาของพระใหญ่ก็แล้วกันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะเมตตาสรงน้ำให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ
อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกั
นะครับ ต้องน้ำมากกว่านี้นะครับนี่น้ำยังไม่พอนะครับเนี่ย เด้อ มันร้อนนะครับ <laughs> เด้อ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตาสรงน้ำนะครับ <laughs> เถราภิเษกนะครับพระอาจารย์ อธิการสวัยนะครับแล้วก็หลวงพี่แดดนะครับ
ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันดัง สีเสปทวิโบคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังบรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง
อากาศร้อนนะครับญาติโยมก็เลยเน้นใส่น้ำแข็งมากๆนะครับ เด้อ เผอิญไม่ได้ใส่รองเท้ามานะครับพื้นร้อนเหลือเกินนะครับ <laughs> น้ำเบิดก่อนบ่ เด้อนะครับวันนี้เป็นบุญพิเศษของบ้านจิกดูนะครับ อาจารย์สนุกคิดหรือเปล่าครับ แล้วตอนใด <laughs> ร้อนนะครับนี่ร้อนเหลือเกินนะครับ คนถ่ายรูปก็อยู่กลางแดดไม่ได้นะครับต้องขยับมาตรงที่ร่มนะครับ เด้อ พระจักริดนะครับ ฉายาเพิ่นวังเดครับ พระจักริดจันทวังโสนะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เพิ่งจะได้2 พรรษานะครับ เด้อแล้วก็พระอธิการ สวัยนะครับ <laughs> ร้อนนะครับร้อนอย่างเดียวนะครับ <laughs> เป็นเถราภิเษกนะครับยกจากพระธรรมดานะครับขึ้นเป็นพระเถระนะครับ แม้พรรษาจะไม่มากนะครับแต่ญาติโยม เห็นข้อวัดปฏิบัตินะครับ ความประพฤติต่างๆสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับก็เลยยกย่องให้เป็นพระเถระนะครับ ด้วยการสรงน้ำเถราภิเษกนะครับใส่น้ำแข็งเยอะๆนะครับอากาศร้อนนะครับ เน้นน้ำแข็งเยอะๆนะครับ ว่าจะไปถ่ายภาพใกล้ๆพื้นมันร้อนนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ ก็ต้องมาแอบอยู่ตรงร่มไม้นี่นะครับ เพื่อไม่ให้ร้อนเท่าไหร่นะครับ ยังเปียกไม่หมดนะครับ ผ้าสบงยังเหลืออยู่นะครับ โอ้ รดทั้งไหเลยนะครับ โอ้ ยกทั้งไหเลยนะครับ เด้อ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเด้อ พิธีเถราภิเษกนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เมตตามาให้ธรรมะนะครับ จากนั้นก็เมตตามาสรงน้ำแก่ลูกศิษย์ลูกหานี่นะครับ หลวงพี่จักริดนะครับ แล้วก็พระเจ้าพระอธิการไสวนะครับ บ้านจิกดูนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ